D-Max นะครับ 1.9 ปี 65 นะครับ ใหม่ๆเลยพี่ 65 เหมือนใหม่ป่ะโคตรเจ๋ง ใหม่มากแผ่นเพจนี้เป็นพลาสติกยังไม่แกะนะครับน็อตไม่เคยมีใครหยับนะบอกแล้วอยู่กับเจ๋งไม่เคยโกหกไม่เคยหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับผมข้างในเบาะดูใหม่จริงเฮ้ยเกินไปแล้วนะครับผม กราบสวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วฮะใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอยู่แล้วนะครับยังไงดูใส่แว่นแล้วก็ดูมาดมือไงเพราะว่าตาเราไม่เหลืออีกต่อไปก็ดูดีขึ้นเอาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 1.9 ปี 65 นะครับใหม่ๆเลยพี่ 65 เหมือนใหม่ป่ะโคตรเจ๋งเดี๋ยวพามาให้ดูห้องเครื่องก่อนจะฟังราคาที่เจ๋งกว่านั้นอีกนะครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับแล้วดูห้องเครื่องคลีนๆใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชม นี่เป็นไงครับ ใหม่มากแผ่นเพจนี้เป็นพลาสติกยังไม่แกะนะครับน็อตไม่เคยมีใครหยับนะแล้วดูได้เลยข้างในเนี่ยผมจะเปิดให้ดูเลยเป็นไงใหม่จริงนะครับบอกแล้วอยู่กับเจ๋งไม่เคยโกหกไม่เคยหมกเม็ดอยู่แล้วนะครับผมกับราคาเงินสดคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 449,000 บาท 449,000 บาทได้ Isuzu ปี 65 เครื่องยนต์ 1.9 หน้าสวยๆจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับชอบไหม ถ้ายังไม่ชอบไม่พอใจเงินสดไม่ถึง 400,000 ไม่เป็นไรเอาเงินมาผ่อนกับผมดาวแค่7 บาทพอนะครับวัยรุ่นดาว7 บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบให้ไปหมดเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านเป็นไง เบอร์ผมนะครับผมถามจี้อย่างนี้คิดไม่ทันนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดต่อนะครับ 0834643377 เบอร์เซลเจ๋งยินดีให้บริการจำได้แล้วเว้ย มาดูรอบคันดีกว่าคันนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ทางเต็นท์เราจัดให้เรียบร้อยนะฮะมีแก๊ปกระจกมาให้ด้วยลายคาร์บอนดีติ้วติ้วติ้วกันน้ำนะครับผม มาดูข้างในวิทยุเดิมโรงงานนะครับคอนโซลสีดำเนียนๆคลีนๆนะฮะ ฝ้ามีลงยันกันขลังมาให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องความขลังคันนี้ขลังแน่นอนนะฮะข้างในเบาะดู ใหม่จริงเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับผม ท่อปลายเลดมาท่อปลายไทเทมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมมันสุดจริงๆคันนี้เดี๋ยวพี่มาสตาร์ทรถฟังเสียงท่อแล้วก็มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า เสียงเดิมๆพอๆนะครับผม เสียงเดิมๆพอๆเลยแล้วเลขไมล์นะครับที่สำคัญเลยเหวินมาดูเลขไมล์กันก่อน แผนกล้องเข้ามาเลย 8,000 กับอีก528 กิโลเฮ้ยเกินไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเดี๋ยวผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะให้ช่างที่เขาแบบชำนาญการนะครับมาอธิบายเกี่ยวกับรถคันนี้เนาะเชิญช่างอึ่งด้วยครับผมอันนี้เป็นช่างชำนาญการที่ขับรถมีประสบการณ์การขับรถมามากกว่า30 ปีนะครับผม
มาครึ่งชีวิตนั่นเอง
ใช่นะครับช่างอึ่งครับเดี๋ยวยืนตรงนี้เลยครับหน้ารถเลยนะครับหันหน้าไปทางกล้องนะครับช่างอึ่งคิดว่ารถคันนี้ ดียังไง ดีมากนะครับผมคันนี้ดาวเท่าไหร่ครับ ดาวแค่ 7 บาทนะครับผม มีอะไรต่ออีกครับช่างอ่าฮะพูดเลยครับช่าง
หนึ่ง
จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบ นะครับพี่เอิงโอเคนี่นะครับคือช่างมากประสบการณ์ของเราที่การันตีรถได้นอนว่าคุณภาพเยี่ยมเพราะขับมาแล้วดีทุกคันใช่ไหมครับพี่เอิง สุดยอดครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ
ฉันก็ได้เนี่ย
ใช่ครับพี่เอิงอย่างนั้นแหละครับผมติดต่อเข้ามาได้ถ้าติดต่อไม่ติดเบอร์นี้เลยครับ 0834643377 เบอร์โทรเซลเจ๋งนะครับมาพร้อมกันครับพี่อึง ไม่พูดพร้อมกันนะครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งนะครับ1 2 3ใคร
ง่ายเจ๋งกูเจ๋ง
จัดไปครับพี่เจ๋งอยู่แล้วเราสุดยอดใครไม่เจ๋งผมเจ๋งนะครับมังกรดาว7 บาทฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาทำสัญญาที่เต็นท์เรามีบริการทำสัญญาถึงบ้านส่งรถฟรีถึงบ้านไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนเดี๋ยวเจ๋งจะหารถราคาคุณภาพมารีวิวให้ลูกค้าแน่นอนพี่อึ่งครับโบกมือลากล้องครับผม bye bye